ครับสวัสดีครับถึงบ้านเรียบร้อยนะครับกับเจ้า Commuter ปีสองพันสิบนะครับป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับสวยบางเดิมนะ ขาวอมชมพูนะลำนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะเพิ่งถึงบ้านเลยครับเอาเรียวๆไปเลยนะไปดูรอบคันกันจัดทรงหล่อๆยางใหม่ปีผ้าสี่เส้นนะ ขาวมุกชมพูนะ สวยๆเลยสตาร์ทเครื่องยังไม่ได้ทันได้ดับเลยนะเพิ่งมาถึง เบาะคัสตอมเต็มลำนะฮะ ตู้เครื่องเสียงนะแอร์ทรงไทยนะครับแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยแล้ว หล่อๆเลยนี่ อ่า หล่อๆไปเลยนะ ภายใน VIP นี่นี่ดูนี่ดูมิกนี่ เห็นไหมฮะ มีมิกไว้เล่นเครื่องเสียงด้วยนะครับ จอ Android เรียบร้อยนะ ภายใน VIP เบาะสามแถวนะเป็น คัสตอมหมดเลยนะครับ ภายในเป็นยนต์เจริญนะ VIP เต็มระบบนะครับ สวยๆเลยนะ ซอกมุมเดิมจ๋าน็อตเดิมไม่เคยขยับนะฮะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำพื้นเผินสีสวยเลยประตูดูดเรียบร้อยครับเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะประหยัดน้ำมันนะ test ให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ เป็นไง หล่อๆไปเลยนี่มาดูแสงสีเสียง ยามค่ำคืนกันก่อนนะ รถเพิ่งมาถึงเลยนะครับ ขาวมุกชมพูนะครับลำนี้นะเดี๋ยวให้ดูตอนกลางวันอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ดูก่อนว่ารถมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ หล่อๆไปเลยนะซ่องมุมเดิมจ๋าครับ เม็ดองเม็ดอาร์คครบๆนี่ มีปลายท่อให้ด้วยไทเทนะ เบาะหมุนได้สองแถวนะแถวหลังเป็นรางสไลด์นะครับ นี่ หล่อๆไปเลยครับนี่มุมนี้เป็นไง นี่อย่างได้อย่างได้นะ เอจองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับจองเงินได้รถนะจองลมได้ลมครับ สำหรับที่นี่นะฮะ ให้ดูกันคร่าวๆก่อนให้ดูกันเรียวๆไปเลยนะ ล้อ ที อาร์ ที นะขอบสิบแปดนะครับยางใหม่สี่เส้นนะ บันดงบันไดไฟมีครบเรียบร้อยนะ นี่ มีบาร์ด้วยนะครับ คอนโซลคอนโซลกลางสวยงามนะระบบไฟวิบวับวิบวับใช้งานได้ครบทุกจุดนะฮะ แอร์หลังไมโครบัสเรียบร้อยเป็นของทรงไทยนะ เบาะนะนี่ ใหม่ๆเลยนะครับเบาะเพิ่งใส่นะครับ ยกชุดใหม่มาหกหมื่นห้ามั้งนะเต็มคันนะครับ ระบบแสงสีเสียงครบวงจรนะฮะ จอสไลด์ไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ เข้าใหม่เข้าใหม่ครับ เผื่อเข้าตาใครนะ รีบมารีวิวให้ดูก่อนเลยนะคร่าวๆหนึ่งคลิปก่อนนะฮะ เพิ่งเข้าใหม่เพิ่งเข้าใหม่นะครับภาษีหกเก้าครับ มีปหนึ่งแถมให้ด้วยยันปีหน้าเลยนะฮะ ประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นหนึ่งนะยันปีหน้าเลยนะครับ สวยๆนะหน้าสิบสี่เรียบร้อยนะครับ หน้าสิบสี่กระจังเวนจูรี่นะฮะ เครื่องดีไม่เยิ้มไม่ไอไม่ดันนะฮะความร้อนนิ่งๆนะครับ นี่ หน้าสิบสี่เรียบร้อยครับ รอๆเลยนะพัดลมไฟฟ้าเบิกใหม่ให้อีกสองเอหนึ่งตัวนะ ลำนี้นะฮะรอๆสวยๆเลยนะ จองก่อนได้ก่อนครับรถเพิ่งถึงนะราคาแพงเหมือนเดิมครับ นี่ หล่อจริงนะ พร้อมใช้พร้อมใช้นะครับ ก็เอาไปหนึ่งคลิปก่อนนะครับ สายด่วนโทรนะโทรได้เลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ห้า ห้าครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ห้า ห้าครับโทรมาได้เลยนะ รับสายได้ตลอดนะครับถ้าไม่รับแสดงว่าหลับนะ อ่ะ ดูมุมนี้มุมนี้ โอ้ยังรอนะ จองก่อนได้ก่อนครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับผม